นี่ครับคลิปนี้นะครับผมมานอนโรงแรมที่จังหวัดแพร่นะครับชื่อว่าโรงแรมชื่อว่ามีนะฮะเป็นโรงแรมแบบ โอ้ตกแต่งได้น่ารักมากนะครับสไตล์ loft นะครับ นี่ห้องพักมาดูห้องพักผมดีกว่า คืนนี้ เนี่ยขออนุญาตปิดห้องก่อน โอเคที่นี่ ให้ดูโลโก้นะครับโลโก้โรงแรม Mee bed and breakfast นะครับอยู่ในตัวเมืองแพร่เลยนะครับอำเภอเมือง ตำบลในเวียงนะฮะ ถนนลาดดำเนิน โอเคทีนี้ มาดูบรรยากาศในห้องก่อนเริ่มอย่างแรกใช้ระบบคีย์การ์ดนะครับแต่ว่าการล็อกห้องใช้กุญแจ นะฮะ ชั้นหนึ่งนี่เขามีแค่ชั้นละ4ห้องเท่านั้นเอง นะครับ ดูการตกแต่งก่อนจะเห็นว่าเป็นแบบสไตล์ loft นะครับ ก็คือปูนเปลือยด้วยแล้วก็โชว์ ทั้งผนังแล้วก็พวกท่อต่างๆนะครับระบบท่อระบบไฟ นะครับ นี่ถ้าดูด้านบนนะฮะ จะเห็นและการตกแต่งค่อนข้างน่ารักนะฮะมาดูการใช้เฟอร์นิเจอร์ ในห้อง มีโต๊ะที่หัวเตียงนะครับนี่ใช้แบบถัง วางแล้วก็มีไม้แผ่นเดียววางนะครับตรง นี้มีปลั๊กไฟด้วยตั้ง3รูนะตรงนี้ มี ระบบคอด้วยนะครับ แต่ไม่มีโทรศัพท์นะครับ มีรีโมทแอร์ทีวีเคเบิลทีวีตรงนี้ นะครับดาวเทียมอ๋อใช้ระบบดาวเทียมพี่ แล้วก็เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ มีหมอน ให้4ใบนะฮะ หมอนในพิมพ์ลายของชื่อโรงแรมเลยมี Bed and Breakfast นะครับ ผ้าเช็ดตัวให้2ผืน มีที่แขวนเสื้อตรงนี้นะครับ มีตะกร้าใส่ผ้า นะครับถังขยะห้องน้ำอยู่ด้านหน้าเรานะครับมีทีวีที่หัวมุมห้องนะครับแล้วมีตู้เย็นด้วย แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆตรงนี้นะครับกับเก้าอี้อีก2ตัวมีรองเท้าแตะให้ด้วยนี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นมินิบาร์ซึ่งมีน้ำให้2ขวดนะฮะ แล้วก็มีตู้เย็นโอ้ข้างในตู้เย็น มีน้ำด้วยนะครับบอกราคาไว้เสร็จสรรพ นะครับ เรียบร้อยมินิบาร์ ทีนี้มาดูในห้องน้ำไหม อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ บรรยากาศ ก็แชมพูสบู่ conditioner นะฮะ นี่นะครับห้องพักของเราคืนนี้นะฮะที่ โรงแรมชื่อว่ามีนะฮะ ที่นี่เขาจะมีหลายชั้นนะครับรู้สึกจะ4ชั้น ก็เมื่อคืนเข้ามาดึกนะครับเดี๋ยวเช้าวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพาเดินลงไปด้านล่างนะครับไปดูแต่ละชั้นการตกแต่งของเขานะครับ ว่าที่โรงแรมเป็นลักษณะยังไงจะเห็นว่าเนี่ยครับเป็นปูนเปลือยทั้งตึกเลยนะครับแล้วก็มีการตกแต่งแบบสไตล์ Loft ทั้งตึกเลย นะเห็นมีแผนที่เขียนมีงาน art มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูแบบมีศิลปะทีเดียวสวยงามมากนะครับ แล้วก็แต่ว่าที่นี่ไม่มีลิฟต์นะครับ แต่ละชั้นก็จะมีแค่4ห้องเท่านั้นนะครับรวมแล้วก็12ห้องนะครับที่เขามีอยู่นะครับ เพราะว่าชั้นล่างไม่มีห้องนะเป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นบาร์ด้านล่าง นะครับถึงชั้นล่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตรงล็อบบี้นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของเป็น ล็อบบี้ นี่ก็จะเป็นแบบห้องแต่ละห้องนี้ก็จะมีการตกแต่งที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ นี่เป็นโบรชัวร์ของทางโรงแรมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมที่สำหรับอาหารเช้านะครับแล้วก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆด้วยนะครับ ก็มานั่งชิลมานั่งกินอะไรตรงนี้ได้นะครับตอนเช้าๆนะฮะ